สวัสดีครับ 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 ผม Me Khadiaw ไม่ได้เจอกันมากี่วันเนี่ย เหมือนเดิม 5 วัน 6 วัน เพราะว่าผมไปสอบมานะครับ นี่ ก็เดี๋ยววัน พุธก็ไม่ต้องไปสอบอีก ผมยังสอบไม่หมดนะ ในอีก2วิชา ก็ขออภัยถ้าลงคลิปช้านะครับ แต่ว่าวันนี้ก็มาถ่ายให้ดูแหละ ผม ตอนนี้กำลังจะ ทำขาใหม่ ก็เลย ต้องทำให้ขาข้างขวามันแข็งแรงเหมือนเดิม ก็คือผมก็จะมาทำท่าเดิมนั่นแหละ แต่ว่า ผมไปเขาเรียกอะไรอะทำให้มันถูก แล้วก็ยืนให้มันมั่นคงอะ มากขึ้น ก็คือสควอตนั่นแหละครับ ยืนให้ตรง แล้วก็ ลงไป ให้มันขนาน กับพื้น ผมทำท่าเนี้ยจน ตะคริวกินเลย เพื่อนๆก็ต้องระวังนะ อันนี้ในกรณีที่เริ่มทำนะครับ ผมทำอยู่ท่านี้แหละ คือถ้าอย่างอีกอย่างหนึ่งคือ ดีดตัวขึ้นมา แล้วก็ลงไป ดีดตัวขึ้นมา แล้วก็ลงไป ที่เล่นผมประจำนะ และอีกอย่างคือขาขวาผมอะกระโดดตลอดไง มันก็เลย ดูแข็งแรงแล้วแหละ แต่ว่าที่ผมต้องมาทำแบบเนี้ย ทุกวันแทบจะทุกวันเลยแหละ ก็คือ เพื่อให้ มัน รับกับน้ำหนักตัว นะครับ เพราะตอนนี้ผมพยายามจะเพิ่มน้ำหนักตัวเอง แล้วก็ เตรียมใส่ขา ที่จะเอาไปอัพใหม่นะครับ เดี๋ยวถ้าได้ถ่ายผมก็จะ ถ่ายมาให้ดูให้หมดเลยว่าขาเป็นยังไงบ้างนะครับทำมายังไง เพราะตอนนี้ขาผมเล็กนิดเดียวเอง ท่าที่เล่นก็สควอตเหมือนเดิม เราเน้นตรงนี้นะครับ เห็นไหม เห็นไหม นี่ แข็งแรงชัวร์ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้ เก่ง แล้วก็ เล่นท่านี้ เสียงรถมันอาจจะเข้าหน่อยนะ คือพยายามทำตัวให้ตรงนะครับ ลง โอ้ ขนาด โอ้ มันดูเหมือนไม่มีอะไรนะ แต่มันมีมากเลย คือทั้งขาเลยแข็งปักเลยนะครับ ลง ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะ เพราะเดี๋ยวผมก็จะไปเล่นต่อ มันก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมก็ทำท่าอย่างเงี้ย ถ้าทำมากๆมันจะปวดที่เท้านะครับ ก็ค่อยๆทำไปแล้วกันนะ 1 2 ลง สุดสุดจริงๆสุดจริงๆอ๋อ ก็ มาอัปเดตให้ดูแล้วกันนะครับ คือ ที่ต้องทำให้ขาแข็งแรงอยู่ตลอดนะครับ เพราะว่า เราไม่รู้ว่าเราจะหนักขึ้นเมื่อไหร่ใช่ไหมเราก็ อีกอย่างไม่รู้ว่าคนที่ตัด ขาโดดแบบผมหรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าใช้ไม้เท้าได้ก็ดีนะครับ แต่ว่าการกระโดดมันก็เป็นการออกกำลังสำหรับผมนะ แต่อายุเยอะๆก็ คงจะ เปลี่ยน นะครับ มาใช้ไม้เท้านั่นแหละ ก็ ขอให้เพื่อนๆ อย่าลืมกายภาพบำบัดแล้วก็ออกกำลังกายกันด้วยนะครับ ถ้าเพิ่งตัดขามาเขาอาจจะให้กายภาพบำบัดก็ทำไป แล้วค่อยเอาท่าต่างๆนานามา พลิกแพลงดัดแปลงเป็นของเรา หรือไม่ก็ใน YouTube นี่แหละครับ มันมี คลิปที่สอนวิธี ออกกำลังกายขาเยอะแยะเลย แต่ว่าเราก็มา ปรับเป็นในแบบของเรานะ เพราะเรามีแค่ข้างเดียว อย่างผมก็ เนี่ยทำให้ดูแล้วผมเล่นอย่างเงี้ยเขย่งเราอาจจะจับก่อนแล้วก็เขย่งขึ้นมา แล้วก็มีสควอตลงนะครับ แล้วก็มี ยกน้ำหนักทั่วไป แล้วก็ยืนด้วย Khadiaw อย่างเงี้ย มันทำให้ขาข้างที่เหลือของเราอะแข็งแรง นะครับ แต่ก็อย่าหักโหมเกินไปนะ เพราะว่าไม่งั้นเรามีอยู่ข้างเดียวอย่าลืม ถ้าเกิดไอ้ข้างเดียวนี้มันเป็นอะไรไปเราก็ เดินไม่ได้ ไปไหนไม่ได้ นะครับ ก็ฝากมาด้วยนะ แล้วผมก็จะถ่ายคลิปลงเรื่อยๆ เพราะตอนนี้สอบติดสอบอ่านหนังสือหนักมาก แล้วก็ทำงานหนักมากตอนนี้นะครับ ก็ ฝากติดตามมาด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆทุกคนที่เข้ามาดูสำหรับคลิปนี้ต้องไปก่อน สวัสดีครับ ไปต่อ